เราข้ามไปที่ดาการ์ แรลลี่ สองพันสิบเจ็ด กันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้แข่งกันทุกประเภทสนุกทีเดียวนะครับ ใน stage ที่ ห้า ปรากฏว่าเซบาสเตียน โลบนั้นคว้าแชมป์ stage นี้นะครับ การแข่งขันดาการ์ แรลลี่ สองพันสิบเจ็ด ครั้งที่ สามสิบเก้า stage ที่ ห้า นะครับ อยู่ในประเทศโบลิเวีย ออกสตาร์ทจากตูปิซ่า ไปเส้นชัยที่โอรูโรระยะทางรวม หกร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร ระยะทางจับเวลาที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรด้วยกันนะครับ ปรากฏว่าในประเภทรถยนต์นะครับแชมป์ stage นี้เป็นของเซบาสเตียน โลบจากทีมเปอโยเข้ามาเป็นคันแรกเวลา สอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที สาม วินาทีนะครับ ตามมาด้วยที่ สอง คือนานิโรมาจากทีมโตโยต้านะครับ ตามมา สี่สิบสี่ วินาที สรุปเวลารวมเป็นสเตฟาน ปีเตอร์อองเซลนะครับจากทีมเปอโยเป็นที่ หนึ่ง เวลารวม สิบสี่ ชั่วโมง สอง นาที ห้าสิบแปด วินาที ที่ สอง เป็นของโลบนะครับจากทีมเปอโยเช่นเดียวกันตามหลังมา หนึ่ง ชั่วโมง เก้า วินาทีนะครับ อันนี้เป็นภาพของการแข่งขันประเภทรถยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูมอเตอร์ไซค์กันหน่อยนะครับ ประเภทจักรยานยนต์แชมป์ stage นั้นตกเป็นของแซม ซันเดอร์แลนด์จากทีม เค ที เอ็ม นะครับ เวลา สอง ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาที ห้าสิบเอ็ด วินาทีนะครับ ที่ สอง คือเปาโลกอนวันเกวสจาก Honda ตามมา เจ็ด นาที เจ็ด วินาทีนะครับ สรุปเวลารวมเป็นซันเดอร์แลนด์นะครับจากทีม เค ที เอ็ม ที่นำเป็นที่ หนึ่ง เวลารวม สิบห้า ชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที ห้า วินาทีนะครับ ที่ สอง คือเปาโลควินตาดินยาตามมาด้วยเวลา สิบสอง นาทีสำหรับ stage ที่ หก นั้นยังอยู่ที่ประเทศโบลิเวียนะครับ เส้นทางจากโอรูโรไปยังลาปัส เส้นทางรวมนี่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร เส้นทางจับเวลาอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรด้วยกันนะครับ